5 วิธีนะคะที่ช่วยประเมินว่าพนักงานของคุณเนี่ยมีความรู้ความสามารถหรือมี Competency ตามที่กำหนดแล้วหรือยังนะคะ ก็ตามข้อกำหนดข้อ 7.2 ค่ะ บอกว่าเราจะต้องกำหนดว่าพนักงานในแต่ละบทบาทหน้าที่นะคะจำเป็นที่จะต้องมี Competency หรือความรู้ความสามารถนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับบทบาทหน้าที่ของเขาค่ะ และจะต้องมีการประเมินผลด้วยว่าเขามีความรู้ความสามารถนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยมากค่ะจะใช้วิธีการที่ 1 ค่ะ ก็คือเรื่องของข้อสอบนะคะ ก็มีแบบทดสอบมาแล้วก็ทำการ สอบนะคะว่า สามารถตอบได้ภายใน80%กี่ข้อเราก็กำหนดกันไปนะคะ แต่ข้อสอบก็ไม่ได้เหมาะสมสำหรับทุกๆ competency เสมอไปนะคะ บางเรื่องเนี่ยพนักงานสอบได้นะคะ แต่ว่าไม่ผ่านเรียกว่าไม่ผ่าน competency ตรงนี้ก็มีนะคะ เพราะว่ามันเป็นเชิงแบบ ทักษะจ๋าๆเลยนะคะ ดังนั้นดิฟแนะนำเพิ่มค่ะ อาจจะใช้วิธีการถามตอบก็ได้นะคะ ถามในข้อที่สงสัยแล้วพนักงานสามารถตอบมาได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการประเมินผลเช่นเดียวกันค่ะ 3 ค่ะ ก็คือเรื่องของการให้พนักงานทำเวิร์กช็อปหรือว่า assign งานให้เขานะคะ เสร็จแล้วเขาเนี่ยสามารถทำได้ตามนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นการประเมินผลนะคะ 4 ค่ะ ให้เขาทำให้ดูค่ะ แล้วเราก็นั่งสังเกตการดูว่าเขาเนี่ยสามารถทำได้ตามที่กำหนดหรือไม่นะคะ และสุดท้ายอาจจะทิ้งระยะเวลานะคะ ให้เขาทำงานไปและดูว่ามันมีความผิดพลาดตรงนั้นนะเกิดขึ้นหรือไม่นะคะ แล้วก็ ความผิดพลาดนั้นนะได้สะท้อนว่าเขาเนี่ยไม่เข้าใจในส่วนของ competency ที่เขาต้องมีหรือเปล่านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกวิธีการที่แนะนำมานะคะ จะต้องมีการบันทึกผลที่ชัดเจนนะคะ โดยอาจจะให้วิทยากรหรือผู้สอนงานเนี่ยเป็นคนบันทึกผลว่าคนนี้ผ่านการประเมินหรือไม่นะคะ และการประเมินเนี่ยเราประเมินผ่านรูปแบบไหนนะคะ แค่นี้เองค่ะ เราก็จะได้วิธีการประเมินผลนะคะ Competency ความสามารถของพนักงานนะคะ ฝากเอาไปประยุกต์ใช้กันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำระบบ ISO ค่ะ